แปลงนี้สวยระดับนางงามเลยครับท่านผู้ชมครับ ขายไม่แพงด้วยนะครับ 12 ไร่โฉนดนะครับ เกรดพรีเมียมนะครับ เกรด A บวกเลยครับท่านผู้ชมครับ หมอนทองอายุ 3 ปีนะครับ ดูต้นดูทรง ดูแหล่งน้ำนะครับ สวยเต็มแปลงนะครับ มีสระใหญ่หนึ่งสระนี่โกดังขนาดใหญ่หนึ่งหลังนะครับ มีบ้านพักคนงานอีกหนึ่งหลังนะครับ ไฟฟ้า 3 เฟส มีกล้องวงจรปิดรอบสวนเลยนะครับ พื้นที่สวยโปร่งโล่งสบาย บรรยากาศดีนะครับ อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอท่าใหม่เพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ นี่ครับบ้านพักคนงานครับ ไปอำเภอ 1.5 กิโลเมตรนะครับ ไม่ต้องกลัวกันดารเลยครับ รอบๆอำเภอก็ เป็นแหล่งความเจริญแล้วนะครับ นี่โกดังครับท่านผู้ชมครับ ไปมหาลัยบูรพา 3 กิโล สถานีตำรวจท่าใหม่ โรงพยาบาล โรงเรียนตลาดสด หอนาฬิกาอำเภอ นะครับ เพียง 2.5 กิโลเมตรนะครับ บอกแล้วว่าอยู่ใกล้เมืองนะครับ สะดวกสบายนะครับ เนื้อที่ 12 ไร่นะครับ ตามโฉนด และยังมีพื้นที่หัวไร่ปลายนา แถมอีก 5 ไร่นะครับ แถมนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้น 17 ไร่แต่ขาย 15 แต่คิด 12 ไร่นะครับ ขออภัย เพียงไร่ละ 1 ล้านบาทเท่านั้น 17 ไร่ 12 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมครับ สวยขนาดนี้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ ท่านก็ไปหาดูนะครับ ถ้ามีดีกว่านี้ ถูกกว่านี้ สวยอย่างนี้นะครับ บอกแอดมินด้วยนะครับแอดมินจะได้เอามาลงให้ FC ได้ดูกันนะครับ นี่ครับฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม.